ร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 065 0945 779 นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับในเซต2คูณ2นะครับเป็นตู้ซับเบส15 นิ้ว เสียงกลางแหลม 12 นิ้วนะครับแล้วก็พิเศษเลยนะครับในตู้กลางแหลมเป็น แถมฟรี network นะครับ1ตัวไอ1คู่ นะครับผมเซตนี้ราคาอยู่ที่ 22,900 บาทเท่านั้นนะครับ 22,900 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้รับได้เองที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูกันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากเครื่องปรุง นะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับของ PA นะครับของแท้ๆเลยนะครับจากบริษัท PA รุ่น PM-12 FX ตัวนี้เป็นเอฟเฟกแท้นะครับเอฟเฟกแท้แน่นอนนะครับมีมาให้ถึง 100 เบอร์ นะครับมาให้ถึง 100 เบอร์นะครับแล้วก็มี aux send monitor ให้ถึง 2 ช่อง นะครับผมก็ถือว่าเป็น power amp เป็นมิกเซอร์ที่ น้ำเสียงดีคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ PA นะครับผม แล้วก็เป็นไมค์ลอยนะครับไว้สำหรับร้องเพลงเทศกาลปีใหม่ นะครับเป็นไมค์ลอย Shure UR 24D ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งเลย นะครับจัดมาในเซตนี้นะครับหน้าร้านก็ขายอยู่ที่ราคา 2,900 นะครับผม แล้วก็ cross นะครับเป็นไมค์ NPE รุ่น VX 223นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้ามือ 2 แต่สภาพมือ1นะครับสภาพมือหนึ่งสวยมากเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับใหม่มาก นะครับผมแล้วก็ Power Amp ในรุ่น D 4002 ตัวนี้ก็สภาพใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 8,900นะครับตัวนี้ราคาขายนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ 8,900 แต่ทางร้านจัดไปเลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับจัดไปในเซตนี้เลย นะครับแล้วก็กลอง rack นะครับกลอง rack อย่างสวยเลยนะครับเป็นไม้อัด นะครับไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับสีม่วงนะครับมีหูจับเป็นอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็ ไมค์ลอยแถมมาอีกหนึ่งคู่นะครับไว้สำหรับร้องเพลงปาร์ตี้ในช่วงปีใหม่ นะครับส่วนตู้ลำโพงนะครับอันนี้เป็นดอกก็ 12 นิ้วก็เป็นดอกของคอมสันนะครับจัดให้ ในชุดนี้เลย นะครับไม้อัด 15 มิลไม้อัดแท้นะครับไม่ใช่ไม้อัด particle นะครับทนนะครับทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็ตะแกรงปั๊มส่วนเสียงแหลมก็เป็นของอบอ้อมนะครับเป็นปากเป็ดนะครับ เป็นปากเป็ด นะครับผมตะแกรงปั๊มส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็ speakon เสียบให้อย่างดีเลยนะครับมีอยู่ในชุดนี้ นะครับ ทีนี้มาดูตู้ซับเบสของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ 15 นิ้วนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ขอบเหล็กสีระเบิดนะครับ ไม้ยังแน่นๆเลยนะครับ มีหูจับนะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงาน แล้วก็ส่วนดอกนะครับ ดอกนี่จัดให้พิเศษนะครับ เป็นดอก P Audio นะครับ หรือว่าดอกในตระกูลของ Challenger รุ่น 2226 นะครับ 15 นิ้ว ดอกนี่สภาพใหม่มากนะครับ เป็นดอกซับเบสนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับนี่ เป็นตู้ J-Bin 15 นิ้วนะครับ ขอบเหล็กสีระเบิด โอ้ นะครับ ถือว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เพจด้านหลังนะครับ เพจด้านหลังให้มาอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็พร้อมสายสัญญาณพร้อมสายลำโพงนะครับ สายลำโพงนี่ประมาณ 10 เมตรนะครับ เราแถมมาให้นะครับ นี่ ของใหม่เลยนะครับ ของใหม่กิ๊กเลย ตัวนี้นะครับมีคอร์สแยกเสียงในตัวนะครับ ปกติก็ขายอยู่ที่ราคา 5,900 นะครับ นี่สติกเกอร์ยังครบนะครับ ไม่เคยซ่อมใช้งานปกติทุกอย่าง มีคอร์สแยกเสียงในตัวนะครับ มี XLR สัญญาณนำเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canon ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็ภาค output นะครับ ก็ Speakon แยกช่อง A ช่อง B แล้วก็แบบแดงดำนะครับ ให้หมุน แต่ทางร้านเราให้ Speakon ทั้งหมดเลยนะครับ Speakon ต่อง่ายมากนะครับ นี่ปั๊บแล้วก็ต่อมายังลำโพงของเราเลยนะครับผมไม่ต้องหมุนให้เสียเวลานะครับ แล้วก็สายสัญญาณอีกโอ้นะครับ ราคา 22,900 บาทเท่านั้นนะครับ มาดูตัวเป็นๆได้ที่ร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ที่ 065 0945 779 นะครับ 065 0945 779 นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ